เชงเชง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มันก็จะโชว์ห้องเช่าเนาะจ้าห้องเช่าอยู่อังกฤษห้องนอนเดียวสองห้องน้ำนะจ้ามาเบิ่งกันว่าจะเป็นจั่งใดเนาะตรงไอ้ห้องนี้เนาะบ้านหลังนี้เนาะก็เป็นบ้านที่ว่า มดกับแฟนของมดอยู่เนาะแล้วทีนี้ก็พากันย้ายไปแล้วมื้อนี้ก็มาทำความสะอาด แล้วก็จะมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าว่า บ้านเช่าอยู่อังกฤษเป็นจั่งใด มีจักห้องนอนนะจ้านี่ของมดของมดที่เช่านี่ก็ห้องนอนเดียวเนาะเพราะแต่สมัยแต่ก่อนก็แฟนอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะพอนี่พอมดแต่งงานหยังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ หาเบิ่งบ้านเบิ่งหยังแล้วก็ย้ายไปนะจ๊ะนี่มันก็จะโชว์ให้เบิ่งเนาะว่าบ้านเขาเป็นจั่งใดเนาะจ๊ะว่าการใช้การสอยเป็นจั่งใดเนาะไปเบิ่งกันเลยจ้าจ้านี่ก็จะเป็นหน้าต่างเนาะ ตรงนี้แต่ก่อนสมมุติก็จะตั้งโต๊ะกับข้าวโต๊ะอาหารนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวก็ประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะห้องครัว นี่นะจ๊ะ นี่ก็จะห้องน้ำ ห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องที่มดเช่านี่ก็จะเปิดโล่งเนาะจะเป็นแบบว่าบ่ได้กั้นห้องนะปกติบ้านอยู่อังกฤษก็จะกั้นห้องเนาะนี่ก็จะเป็นฮีตเตอร์นะจ๊ะว่าง่ายๆคือแอร์อุ่นนะจ๊ะ นี่ก็เป็นบันไดขึ้นไป
ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องนอนของพ่อมดเนาะจ้า
นี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นหม้องที่พ่อมดไว้เตียงนะจ๊ะ หม้องที่พ่อมดไว้เตียงกันหม้องนี้ อันนี้ก็ จะเป็นตู้เสื้อผ้า นะจ๊ะเป็นตู้เสื้อผ้า นี่ก็จะเป็นหน้าต่างหัวเตียง อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ๊ะเครื่องทำความร้อนน้ำร้อนนะจ๊ะนี่จ้ะ แล้วก็ ห้องน้ำอีกห้องนึงจ้ะ ห้องอาบน้ำนะจ๊ะอยู่นี่ ก็ประมาณเนี่ยจ้ะ ห้องก็สิประมาณเนี่ยจ้ะ ก็พออยู่นะจ๊ะบ้านหลังนี้ก็ถ้าเป็นประมาณคนประมาณคนหนึ่งสองคนจ้ะก็โอเคแต่ถ้าสามสี่คนก็จะแคบไปนะจ๊ะเนี่ยจ้ะประมาณนี้นะ